สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวค่ะช่วงเวลาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราเนี่ยไม่ธรรมดามาจากเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่ของประเทศนะคุณผู้ชมกับเวที Miss Earth Thailand นั่นเองถ้าพูดถึง Miss Earth ค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวงามค่ะแต่ละคนเนี่ยเป็นสาวรักโลกนะคะและก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเราได้ทีม Miss Earth Thailand มาพูดคุยและมาสัมภาษณ์นะกับพวกเธอกันค่ะขอต้อนรับทีม Miss Earth Thailand ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่หลังจากที่ได้มงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าภารกิจของน้องๆแต่ละคนเนี่ยแน่นมากนะคะก่อนอื่นมาทำความรู้จักแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โซดานะคะ โซดารัชดาวันฟาวเลอร์ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
นี่น้องโซดานะฮะสาวที่คว้ามง Miss Earth Thailand ของเราเนี่ยแหละค่ะคือหลายๆคนบอกว่าหน้าคุณเนี่ยคล้ายใหม่ดาวิกามากเนาะคล้ายพี่ใหม่
เคยโดนแบบ mixture ของใหม่ดาวิกาแล้วก็เจสซี่อะค่ะ เจสซี่ชูเดอร์
ค่ะ อ๋อ
คนบอกคนจะทักตลอดเลยค่ะว่าแบบเหมือน mix กัน
อ๋อเหมือนเอาหน้าของซูเปอร์สตาร์สองคนมารวมกันแบบนี้แต่จริงๆแล้วย้ำว่าโซดา
ใช่ ก็คือ
Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะคนนี้
แต่ว่าหนูก็ take it เหมือนเป็น compliment มาก ๆ เลยนะคะ
อ่า
หนูก็แบบเวลาคนชมหนูก็แบบว้าว
ค่ะ
ชมดีมากเลย
อ่านี่ชมดีนะฮะแต่ถ้าชมดีไปมากกว่านั้นอุ้ยโซดาสวยจังเขาต้องจำชื่อเราให้ได้นะคะแบบนี้เลยมาสาวคนต่อไปกันต่อค่ะ
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงค่ะ จิดาภาเจริญเจริญพงศ์ค่ะ Miss Earth Water Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
นี่หรือว่ามิสน้ำน้องน้ำ
ใช่ น้องน้ำค่ะ เขาเรียกกันว่าน้องน้
นะคะเขาก็จะมีการแบ่งว่ามี Miss Earth Thailand แล้วนะคะก็จะมีดินน้ำลมไฟ
ำ ใช่ค่ะ
นะคะแต่หนูก็คือน้ำแห่งสายน้ำ
น้ำ ถูกค่ะ
ไหลลื่นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ไปเรื่อยค่ะ <laughs> คนไทยไปเรื่อย
นะคะ นี่คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ กาญชนกพุทธรักชาติค่ะ Miss Earth Fire Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
โอ้โหร้อนแรงและแผดเผามากใช่ไหมน้องเฟิร์นขา
ถูกต้องค่ะ
นะก็คือ
น้องเฟิร์นมงไฟ
อ่า
เออ burn ไฟใบเฟิร์น
เออ เออ
นี่ อ๋อเขามีฉายามีแฮชแท็กแบบนี้เลย burn
ใช่ ใช่
ใช่
ไฟ
burn ไฟใบเฟิร์น
burn ไฟใบเฟิร์นนะคะโอ้ใบเฟิร์นแผดเผา
ใช่ค่ะ ถูก
แบบนี้นะคะอ่ะความรู้สึกดีกว่าหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกน้องโซดาขา
ก็จริงๆ อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลยนะคะ ก็คือโซเชียลมีเดียของหนู เพราะว่า อันนี้คือเวทีแรกหนูใช่ไหมคะ แล้วก็โซเชียลมีเดียหนูมันแบบ blow up ไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าจากแบบไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
มีข้อความ ดี เอ็ม comments Facebook แบบมัน explode ไปหมดเลย แล้วก็มีข้อความเอ่อเข้ามาเรื่อยๆ ที่เป็นแบบให้กำลังใจให้ แล้วรู้สึกแบบอบอุ่นมากๆ แล้วรู้สึกแบบอ๋อ I can do this อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
คือน้องโซดาต้องถามอย่างนี้ว่าน้องโซดาเป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกครึ่งชาติไหนบ้างคะ
เอ่อ Thai American
ไทยอเมริกันก็เลยจะพูดภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรงมาก
ค่ะขอโทษคนดูด้วยนะคะ
นะฮะ แต่ว่าสามารถฟังและสื่อสารกันได้
ใช่ค่ะ
พอแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเวทีระดับอินเตอร์เราก็ต้องไปสื่อสารภาษาอังกฤษภาษาสากลอยู่แล้ว
น่ารัก ใช่ ถูกค่ะก็คือปีนี้นะคะ
นะฮะ
MissEarth ก็จัดที่ฟิลิปปินส์นะคะ เดี๋ยวโซดาจะไปเก็บตัวที่นั่น หนึ่ง เดือน จะเดินทางแล้วนะคะ
อืม
วันที่ สิบเก้า
ค่ะ
October เดือนหน้านะคะ
สิบเก้าตุลา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วายไปแล้วเหรอไวจัง
ใช่ค่ะ
ไวมาก แล้วก็แข่งวันที่
ค่ะ
เก้าเอ่อ November ค่ะ
เป็นรอบ final เลยวันที่เก้า
รอบ final ค่ะวันที่เก้า
อ๋อ
ใช่ ก็คือจะมีการเก็บตัวก่อน ก็คือทำกิจกรรมแบบ clean up river อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ช่วยสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช
อ๋อนี่เดี๋ยวต้องถามนะการเตรียมตัวเป็นอย่างไรบ้างมาน้องอิงบ้าง
่
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับมงกุฎน้ำของคุณมาแล้วเนี่ยความรู้สึกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็สิ่งแรกตอนที่ได้มงมาเลยอ่ะหนูก็ทักไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าสิ่งแรกที่แม่พูดกลับมาคือมงสักทีนะลูก
จริงเหรอ
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าหนูหลายหลายเวทีแล้ว
ใช่คือเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเราก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วก็แบบผิดหวังเรื่อยๆตลอดแล้วแค่แบบยืนอยู่หลังเวทีแล้วก็มองเพื่อนแบบอุ้ยเพื่อนสวยจังใส่มงเราก็อยากได้บ้างในที่สุดก็แบบได้สักทีแม่บอกอุ้ยไปบนมาสามที่ละ
ค่ะ อืม จริงเหรอแม่ไปบนไหนมาบ้าง
แม่ไม่ไม่บอกหนูด้วยแล้วต่างจังหวัดหมดเลยเหมือนเขาไปที่ไหนเขาเห็นเขาก็ศรัทธาเขาก็บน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 ไว้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ใช่ยังไม่ได้ไปแก้เลยค่ะ
อ๋อก็ต้องไปถามแม่ว่าไปที่ไหนบ้างจะได้พาคุณแม่ไป
ใช่ ใช่
นะคะอ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะว่ายังไงบ้างพออิงมงแล้วเนี่ย
เพื่อนก็แบบดีใจด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่ในจุดที่เราตั้งแต่เวทีแรกจนมาถึงเวทีนี้แล้ววันที่เพื่อนวันวัน
ค่ะ อืม
final หนูให้เพื่อนมาดูด้วยแล้วเพื่อนก็ร้องไห้เลยหลังเวทีแบบแบบในที่สุดอะก็สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกันมากๆแล้วก็แบบมันมีคนรู้จักติดตามเยอะมากขึ้นพวกแฟนๆที่เป็นแฟนๆฟิลิปปินส์ก็มาติดตามด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ
ใช่เพราะเขาก็ถือว่าเออนี่คือทีม
้
Miss Earth Thailand นะเราเป็นแบบเออ
ค่ะ
Miss Earth Water Thailand เราเหมือนเป็นทีมหนึ่งของเขาเราก็แบบโอ้ย happy มากค่ะ
อื มนี่นะเป็นความรู้สึกหลังจากมงลงนะฮะมาในส่วนของเบิร์นไฟบ้างนะฮะน้องใบเฟิร์นของเรานะฮะหลังจากมงลงแล้ววินาทีความรู้สึกเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกคือออกมาจากหลังเวทีก็คือกรี๊ดสนั่นเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กรี๊ดมากแบบว่าใช่เป็นคนที่ใช่กรี๊ดอยู่คนเดียวแบบว่าอุ้ยเข้า
อ๋อเหรอ
top ห้าแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอตอนแบบว่าได้มงแล้วก็คือดีใจแบบกรี๊ดสุดๆบอกกับที่บ้านว่าเออเรามงแล้วแล้วก็มีคนติดตามเราเพิ่มมากขึ้นมีคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นแถวบ้านก็คือแถวบ้านนอกอะนะคะ
ค่ะ
ขอถ่ายรูป
<laughs>
จริงน่ารักจริง
<laughs> ขอถ่ายรูปกันสาว MissEarth อะไรอย่างเงี้ยนางงามแบบว่าแถวบ้านก็จะชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อหนูเป็นคนจังหวัดอะไรลูก
กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อนี่ไงก็จะออกเนอร์ๆนิดนึงนะฮะและจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าจะมาประกวดเวที
ใช่ค่ะ
Miss Earth Thailand เนี่ยประกวดเวทีอื่นๆไหมเหมือนอิงไหม
ประกวดค่ะเพิ่งประกวดจบจาก
ค่ะ
เอ็ม ยู ที ก็มาต่อที่ MissEarth เลย
อ๋อก็มาต่อกันซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชมขาเดินตามความฝันของตัวเองมาโดยตลอดน้องโซดาก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเขาประกาศชื่อปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าโซดานอนมงคุณรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าคุณคือตัวเต็งคุณเนี่ยคือโอ้โหโดดออกมาจากเพื่อนๆเลยเนี่ยค่ะ
ใช่
<laughs> ถ้ากลับไปดูสัมภาษณ์แบบเก่าๆหนูนะคะ
ค่ะ
มันจะดูได้ว่าหนูไม่รู้ว่าตัวเต็งมันแปลว่าอะไรก็คือก็คือตอนนั้นนะคะแบบเวลาคนพูดแบบนี้หนูก็ไม่ได้คิดมากแล้วก็ไม่ได้แบบนึกถึงมันเท่าไหร่หนูก็แบบคล้ายๆเหมือนปล่อยมันไปแบบโอ้แบบแค่นั้นนะคะไม่ได้คิดอะไรมาก
อ๋อ อืม
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ allow it to get in my head แล้วก็แค่ทำดีที่สุดบนเวทีอะค่ะ
โอ้นี่นะฮะแต่เพื่อนๆรู้มาว่าโซดาเบอร์เจ็ด
ใช่ แต่เพื่อน
ตัวเต็งเนี่ย
เพื่อนก็ไม่ได้แบบพูดอันนี้
ใช
ค่ะ
กับหนู่เลยเพื่อนแบบน่ารักมากไม่เคยพูดว่าแบบเนี่ยเธอเป็นตัวเต็งนะอะไรแบบเนี้ยคือแบบ
อ๋อ
ใช่
เพื่อนจะไม่เคยแบบทำให้รู้สึกกดดันจริงๆอะเพื่อนแบบ lift หนู up มากๆค่ะใช่
ค่ะ
ช่วยกันแบบช่วยมากช่วยโซ่ดาเดินช่วยแบบ
เพราะว่า ใช
ใช
ใช่
ว่าเออ
่
คือเราเราเห็นหลังเวทีเราก็อยู่กับน้องเราอยู่กับทุกคนมา
อ๋อ
ทุกคน
ตลอดแล้วเราก็เห็นว่าเออจริงๆโซดาก็มีมุมที่แบบโอ๊ยน้องก็ไม่น้องก็ไม่ไหวน้องก็อ่อนแอเราก็รู้สึกว่าการที่เราต้องไปใส่กับคนคนนึงแล้วแบบเธอเป็นตัวเต็งนะฉันไม่ชอบเธอฉันต้องกันซีนเธอนู่นเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช
คือมันเป็นสิ่
ค่ะ
่
งที่แบบถ้าเราโดนเราก็ไม่โอเคอ่ะ
ใช
อ๋
เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว
่
อ
น้องอ่ะก็ยังเด็กอยู่เราก็เอ็นดูน้องมากๆน้องก็เวทีแรก
ค่ะ
แล้วเราก็แบบในฐานะที่เราก็ผ่านมาเยอะแล้วเราก็เคยเจอแบบเนี้ยเราเคยเป็นคนอย่างเงี้ยเดินแบบเนี้ยเราแบบ
ค่ะ อ๋อ
ใช่เราเข้าใจ
อืมเราเข้าใจอ่ะเราเลยแบบอยากสอนน้องอยากช่วยน้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูสิคะเพื่อนหนูน่ารักขนาดเนี้ย
จริง คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย ตอนเข้ารายก่อนเข้ารายการเนี่ยเล็กซี่เห็นเขานั่งจัดกันรองเท้ากันนั่งจัดขาว่าจะต้องนั่งยังไงกัน อิงเป็นคนช่วยจัดตลอดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแบบว่า
ใช่
คือหนูแบบจะแบบ professional นิดนึงหนูจะแบบ
ค่ะ
นิดนึงอีกนิดนึงมันจะสวยละอีกนิดนึงอีโซดาอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบนิดนึงโซดาขยับนิดนึงอย่างเงี้ยใช่
โอ้ ค่ะ อ๋อก็คือช่วยกันในทีม
ใช่
ใน
เราแบบ
เราช่วย
ทีม
นี้
ช่วยกันหมดเลยค่ะ
ช่วยกันทั้งทีมเลยค่ะ
เราเป็นน้องเล็กสุด
ไม่จะเป็นน้องยูค่ะ
ไม่ค่ะ
โอ
เป็น
ใช่
้
เป็นเอ่อ Miss Earthland ซึ่งเป็นน้องที่อายุน้อยสุดเขาเพิ่งอายุยี่สิบเองค่ะ
ค่ะ โอ
ใช
ใช่
่
้ อ่ะหลังจากพี่มงลงเรียบร้อยแล้วการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรานะฮะเรียกว่าเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมากๆเพราะเราจะต้องเป็นผู้พิทักษ์และผู้ดูแลโลกใบนี้ด้วยหลังจากมงลงเรียบร้อยแล้วน้องโซดาปฏิบัติภารกิจอะไรมาบ้างคะ
ก็คือทุกคนที่ประกวด MissEarth นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าเมืองไหนก็ได้นะคะ ประเทศไหนก็ได้เขาต้องมี advocacy ของตัวเอง
อืม
ซึ่ง advocacy ของโซดานะคะ ก็คืออย่าซื้อมากกว่าที่เราต้องการค่ะเพราะว่าถ้าเราซื้อมากกว่าที่เราต้องการมันจะสร้างขยะเยอะเกินไป
อืม
แล้วก็มันจะไปอยู่ในน้ำหรือว่าในดิน ซึ่งมันไม่ดีสำหรับสัตว์ที่อยู่ในนั้น หรือว่าสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ก็คือสำหรับ advocacy ของโซดานะคะ ก็คืออย่า over consume ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าอาหารอะไรก็ได้นะคะ เราเราควรที่จะใช้ที่เราต้องการเฉยๆค่ะ
อื
ใช
ม
่
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยเดี๋ยวดิฉันเอาพัสดุที่ได้มาทิ้งก่อน
ค่ะ
<laughs> สั่งมาเยอะยังไม่ได้แกะ <laughs> ซึ่งหลายๆคนเป็นน้องโซดา
ใช่จริงค่ะมันมันคือเรื่องธรรมดานะคะใน
นะฮะแล้ว คือ อืม
ในในโลกเรามัน develop เร็วมากๆ
ค่ะ
แล้วอะไรที่เราต้องการคือสั่งได้แบบเร็วมากๆแต่จริงๆมันก็สร้างขยะได้ใช่ค่ะ
อืม ได้เร็วเหมือนกัน นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะไปบอกกล่าวชาวโลกให้ได้รู้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ มันคือการ educate แล้วก็การให้ความรู้ให้คนค่ะ ก็คือโซดาจะใช้ใช้โซเชียลมีเดียของโซดาเพื่อเป็นเอ่อ advocate สำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อืมแล้วลงพื้นที่ไป
ใช่
ดูเรื่องของต้นไม้เรื่องของอะไรบ้างลงพื้นที่บ้างยังพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆ
มี มีไป จับปลาหมอคางดำค่ะ
ใครไปจับ
ใช่ค่ะ
พวกเรา
จริงเห
สาม
ค่ะ
รอ
ใช่ค่ะ MissEarth ยกทีมไปจับปลาหมอคาง
ใช่ค่ะ ที่
คือลงไปจับ
ดำค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หวานแหค่ะ
วานแหเองเลย
เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงคะ
ก็คือลงเรือกันแล้วก็เราก็ไปจับปลาหมอคางดำกันสามคนเลยค่ะวานแหเองเลยแล้ว
ฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ ทำกับข้าวเองด้วยด้วยเอาปลาหมอคางดำมาทำเป็น
ทำเป็นอะใช
เมนู
ใช่
ผัดพริกแก่งปลาหมอคางดำค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
นั่นไง
อร่อยค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปฟิลิปปินส์เนี่ยหนูอาจจะต้องเอาปลาหมอคางดำให้เพื่อนๆกินด้วย
อุ้ย
เอาไปให้เพื่อนๆกินหรือต้องบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ใช่ค่ะ
ใช
แบบนี้แล้วยังไงต้องถามกันอย่างนี้ก่อนวิธีการปราบปลาหมอคางดำมันจะปราบยังไง
่
ทำยังไงให้ปลาหมอคางดำมันลดประชากรของมันลง
คืออิงว่าตอนนี้ด้วยความที่มันเป็น alien species มันค่อนข้างที่จะทนมากๆแล้วมันก็อยู่มันแพร่กระจายไวมากๆค่ะ
อืม
แล้วอิงรู้สึกว่าตอนเนี้ยการที่มันจะควบคุมอ่ะมันมันทำได้ยากแต่สิ่งที่เราทำได้ในตอนเนี้ยคือด้วยเราถ้าเกิดว่าใครที่สามารถที่จะช่วยจับปลาหมอคางดำช่วยกันกินรณรงค์กันว่าเออมันไม่ได้แบบก้างเยอะมันไม่ได้ไม่อร่อยอย่างที่ทุกคนคิดลองเอามาเปิดใจให้มันก่อนถ้าเกิดว่าในอนาคตอิงว่ามันกลายเป็นปลาเกษตรได้ ปลาที่คนเอามาซื้อขายกันเอามาทำกินกันเป็นทั่วไปอะค่ะมันก็จะสามารถช่วยลดได้เหมือนกับที่กรณีก่อนหน้านี้ยังมีอย่างตั๊กแตนปลาทังก้าทุกวันนี้คนไทยเราก็กินกันจนแบบโอ้โห
อ่า หมดแล้ว
โดน
ไม่เหลื
<laughs> หมด
แล้ว
อแล้วใช่อิงว่ามันมันเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกัน
แล้ว อ่า
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่
แล้วอิงล่ะอิงมีหลังจากรับมงแล้วอิงปฏิบัติภารกิจ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างพิทักษ์โลกยังไงบ้าง
ก็มีเนี่ยแหละค่ะไปจับปลาหมอคางดำกับเพื่อนๆใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดก็คือไปช่วยบริจาคช่วยคนน้ำท่วมืมาคือเรารู้ว่าเราเป็นคนตรงนั้นเราเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นอะมันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีแรงมากพอตรงนั้นแต่สิ่งที่เราทำได้คือเรามีโซเชียลมีเดีย
ค่ะ อ ม ค่ะ
เรามีเราเรามีแรงอะเราสามารถไปช่วยตรงนั้นไปช่วยเขาจัดของถึงแม้เราเป็นแรงเล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยมันช่วยได้สักหนึ่งแรงอะ
อืม
มันก็ยังช่วยคนได้ข้าวหนึ่งกระสอบมันก็ยังช่วยคนได้อีกหลายคน
อืม
ใช่เราเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามที่ที่เอามาช่วยได้เราก็อยากจะช่วยแล้วก็ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปเป็นเหมือนอาสาสมัครช่วยเขาจัดทำแบบว่าเป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาแรงไปช่วยเพราะว่าเรารู้ว่าเราเรามีสื่อ
อืม ค่ะ
ที่ใหญ่มากๆเราก็โอเคถ้าเกิดว่ามันสามารถช่วยกันรณรงค์ได้คืออิงเป็นคนระยอง
อืม ค่ะ
แล้วมันก็เขาเขาก็จัดเป็นมูลนิธิที่ช่วยแบบช่วยน้ำท่วมเราก็เลยโอเคเราไปเราเป็นคนระยองด้วยเราก็กระจายเลยว่าโอเคคนระยองถ้าอยากบริจาคมาบริจาคจุดนี้นะอยากืจะแบบช่วยน้ำท่วมมาจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโอ้โหได้รับเสียงตอบรับล้นหลามมากๆจริงๆ
อืม อ ม ค่ะ โอ้ น้องเฟิร์นล่ะ
ใช่
น้องเฟิร์นไปลงพื้นที่ยังไงบ้าง
ค่ะก็ ก็มีไปจับปลาหมอคางดำกับเพื่อนๆแล้วก็เรามีเป็นโซเชียลสื่อกลางอยู่แล้วนะคะแล้วก็รณรงค์เรื่องการแยกขยะทิ้งขยะอยู่แล้วอะค่ะเราทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยก็คือแยกขวดพลาสติกแล้วก็แยกเศษอาหารนะคะไม่สร้างขยะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลงไปปลูกป่าค่ะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ภาวะโลกมันเปลี่ยนใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ภาวะโลก
ไหม
เพราะว่า
เดือด
ใช่เพราะเมืองกาญก็ร้อนอยู่แล้วที่ตรงนั้นไม่อยากไม่อยากจะให้ทุกคนหันมาแบบว่าตัดไม้ทำลายป่าควรจะ
ค่ะ
อืม
ปลูกต้นไม้กัน
อืม นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะฮะฝากด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
โลกใบนี้ไม่ใช่ของใครนะฮะ แต่เป็นของพวกเราทุกๆคน
ใช่
ถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าให้กำลังใจน้องโซดาและทีม Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ ติดตามได้โซเชียลมีเดียไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็มันจะมีโซเชียลมีเดียของ Miss Earth Thailand เป็นเอ่อรวมกันนะคะ ก็คือใน
ค่ะ
Facebook Miss Earth Thailand นะคะ แต่ถ้าเป็น personal ของโซดาก็ชื่อ TikTok Instagram Facebook เหมือนกันเลยนะคะ เป็น Soda Fowler ค่ะ
อ่าโซดาดอกไม้ โซดาฟลาเวอร์
Fowler คือมีหลาย
อ่า
ฟาวนามสกุล
คนที่จะนามสกุลค่ะ
ค่ะ
Fowler ไม่ใช่ Flower นะคะ
อ่า อ๋อ
F O W L E R ค่ะ
นี่ไง นะคะ
เอออันนี้ดีนะคะเอาไปตั้งเป็นแฮชแท็กได้โซดาดอกไม้เพราะ
เออ โซดาดอกไม้
เพราะโซดาฟาวเลอร์เอ
เอ อ
อ
เออ
นะอิงล่ะ อิงล่ะ โซเชียล
ค่ะก็สามารถติดตามอิงได้นะคะใน ไอ จี จิดา underscore จิดาพิงนะคะแล้วก็ TikTok จิดาพิงค่ะแล้วก็เฟซ Facebook นะคะจิดาภาเจริญพงศ์ภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า แล้วก็น้องเฟิร์นค่ะ
ค่ะ Facebook ของเฟิร์นนะคะชื่อว่าภาษาอังกฤษเอเออเฟิร์นกาญชนกค่ะแล้วก็ TikTok กับ Instagram นะคะ fern dot pcn ค่ะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับทีม Miss Earth Thailand สอง พันยี่สิบสี่ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะอีกหนึ่ง
ชมเราขอตัวไปพิทักษ์โลกกันแล้วนะฮะขอตัวลาไปแล้วค่ะ